สวัสดีครับ อยู่กับหนุ่มก็อตสายจก เช่นเคยครับ วันนี้หนุ่มก็อตพามาหัดกดเข็มนะครับ เข็มหกเหลี่ยมนะที่เขาเรียกกัน หนุ่มก็อตก็เพิ่งจะเคยกดครั้งแรกครับ แต่เคยเป็นคนจับเข็มมาก่อนครับ เลยพอรู้เทคนิคนะครับ เคยเป็นออเลอร์ออยเลอร์มาก่อนครับ หลายปีอยู่จับเข็มจับอะไร <laughs> นี่เราก็ใช้เหล็กนำแทงลงไปก่อนนะครับ แล้วก็หย่อนเข็มลงไปทีหลังครับ งานแรกหนุ่มก๊อตครับ แจ้งเกิดครับงานนี้ <laughs> ไม่รู้บางที่เขาทำยังไงกันนะครับ แต่อันนี้ผมที่ผมศึกษามาฝึกมากับเถ้าแก่ผมก็ใช้สูตรนี้ครับ จะหัวหัวปลายเหล็กนำเนี่ยจะทำเป็นรูไว้ครับ ใช้เล็บงัดไว้ข้างในนะครับ ยัดไว้ตรงกลางไอ้เหล็กนำมันจะอยู่ดีครับ เอาผูกโซ่ไว้ตึงหน่อยครับ มันก็แล้วแต่เทคนิคนะครับ บางคนเขาก็เทคนิคคนละอย่างกันนะครับ นี่หนุ่มก๊อตครั้งแรกครับ ผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ มือใหม่หัดกดครับ อาจจะย้อนแสงหน่อยนะครับ เพราะว่าหันหน้าใส่พระอาทิตย์นะครับ เป็นรูแบบนี้นะครับ เหล็กนำของเราเข็มหกเหลี่ยมหกเมตรมั้งครับ ประมาณนั้นแหละหนุ่มก๊อตก็ไม่แน่ใจครับ <laughs> เขาให้กดก็กดอย่างเดียว ยังมือใหม่อยู่เลย ไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยครับดูไปเรื่อยครับ สำหรับมุมมองมือใหม่นะครับแนะนำก็ได้นะครับผม ติชมได้ครับ แต่อย่าแรงนะครับ <laughs> เดี๋ยวหนุ่มก๊อตจะไม่มีกำลังใจเอา ต้องดูข้อโซ่ให้ดีนะครับ ที่เกาะข้างบน เถ้าแก่ผมสอนมาอย่างนั้นนะครับ ครูผมสอนมาอย่างนั้น เราก็อาศัยจดจำบ้างนะครับ จะให้เขาสอนเกินไปมันก็ไม่ได้ครับ เราต้องศึกษาเองด้วยครับ เข็มจะลงดีจะลงสวยต้องอยู่ที่คนบอกด้วยครับ คนชี้เป้าด้านล่างนะครับ คนเล็งนะครับ คนเล็งคนจับ แล้วก็อยู่กับพลทหารนะครับ ปลดโซ่ให้อยู่พลทหารเพิ่งได้ลาได้ลาหลังจากฝึกเสร็จ <laughs> พลทหารหัวเกรียน ไม่รู้อยู่ค่ายไหนนะครับ ถ้ามันลงง่ายเราก็ใช้ ผมจะใช้แบบเล็กยิงหมดแล้วครับ บางทีก็ไม่ลงครับ ถ้าไม่ได้จริงก็ต้องเอาตูดบุ้งกีกดเอานะครับ ลงง่ายครับ วันนี้ทำอยู่มหาชัยนะครับ อยู่เส้นไปสมุทรสงครามบ้านแพ้ว เพชรบุรี เนี่ยนะครับ งานไซต์ก่อสร้างครับ ทำปรับปรุงพื้นที่ทำอะไรก็ไม่รู้นะ งานแรกนะครับ <laughs> เกาะโซ่หรือเกาะเกาะผิดเรื่อยนะครับ มันต้องเกาะไอ้ขึ้นอยู่บนหัวเข็มนะครับ งั้นเวลายกขึ้น โซ่ตะขอมันจะหลุดนะครับ ทำให้เข็มล้มลงมาใส่เราได้ หรือไปใส่บ้านเขาก็ได้นะครับ หรือทับคน ต้องระวังครับตรงนี้ อันนี้ก็จำที่ครูเขาสอนมานะครับ อาจารย์ เขาพูดอย่างนี้เลยครับ ก็เลยพูดตามเขา เหมือนจะมีความรู้นะ <laughs> ช่วงนี้เงาๆครับ ไม่ค่อยได้ลงคลิปครับ เลยเลยก็เลยไม่ค่อยได้ขยันถ่ายคลิปนะครับ ไม่ค่อยมีงานครับ <laughs> ช่วงนี้ก็ทั้งโควิด ทั้งน้ำท่วมนะครับ โอ้ ลำบากมากครับช่วงนี้ งานก็ไม่ค่อยมีนะครับ ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับผม เราจะสู้ไปด้วยกัน <laughs> ลุงเขาบอกว่าอย่างนั้นนะ ลุงไหนไม่รู้นะ น้ำดื่มเพื่อสุขภาพ โอ้ ขายอย่างนี้ก็รายได้ดีนะครับ ดีไม่ดีรายได้ดีกว่า อย่างเราอีกนะครับ ดูไปเรื่อยครับ ยังไงก็ขอขอบคุณคนที่ติดตามด้วยนะครับ ที่รับชม ขอบคุณมากนะครับ หนุ่มก๊อตเพิ่งหัดทำช่องนะครับ ทำไปบ่นไปเหมือนเดิมครับ ไม่รู้พร่ำแพร่มอะไร พูดอยู่คนเดียว <laughs> เขาบอกมันเป็นวิธีของยูทูบเบอร์นะ เขาบอกว่าอย่างนั้น <laughs> เราจะใช้บุ้งกี่ครอบหัวไว้นะครับ ก็เลยต้องให้เขาขยับโซ่ขึ้นมาสูงๆครับ นี่เราก็อยู่กับ เอส เค หนึ่งร้อยสามสิบห้า คู่หู เช่นเคยครับ ไม่ค่อยได้ขับหรอกครับ รถใหม่ ถ้าไม่จำเป็น นะครับ แต่คู่หูนี่แหละครับ เจ้าร้อยสามห้า โบกดีพลทหารพลทหารโบกดี เราก็มือใหม่ด้วยนะ <laughs> โอ้ย ใจดีเลี้ยงน้ำน้ำบ้างเลยเนาะ คุณพี่ <laughs> พอแห้งแล้วครับ พูดบ่อย พูดเยอะ กล้องอาจจะไม่สวยเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ไม่ค่อยดีนะครับ โทรศัพท์ราคาอาจจะ ไม่แพงครับ กล้องเลยไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ ต้องขออภัยด้วยครับผม ต้องใจเย็นๆนะครับ กดเข็ม เรื่อยๆครับ เทคนิคก็เหมือนกดไม้เลยครับ แต่กดเข็มมันจะหักนะครับ ถ้าเรา ลงไม่ตรงนะครับ หรือเราดัดมันเกินไปนะ ขอบคุณสำหรับ ผู้ติดตามทุกคนนะครับ ขอขอบคุณมากครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มก็อตสายจกได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณครับ